มาค่ะทุกคน เราไปร้านค้ากันมาค่ะ เราไปเดินเล่นร้านค้ามาแล้วก็ได้ลูกโป่งมา แล้วก็มีไม้เสียบอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราเอาสีฟ้าก่อนนะคะ สีน้ำเงิน ทุกคนมันแตกอ่ะ ลองสีส้มนะคะ มันจะแตกอีกไหมเนี่ย น่ากลัว เราจะเป่าไม่ใหญ่นะคะ เพราะเรากลัวมันแตก ไม่ได้ค่ะลูกกินไม่ได้ ทำไงอ่ะ มัดหนังยางก่อนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มัดหนังยางก่อนลูก นี่ค่ะทุกคน สีส้มนะคะ สีส้มไม่แตกนะ สีน้ำเงินแตกไปแล้วอ่ะ นี่ แล้วเขาก็ให้เสียบใส่ตรงนี้ตรงไม้ได้นะคะ ดูซิมันเป็นยังไง ทำไม่เป็นอ่ะ Orange ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย